Welcome to A Love Note from Gen Z Podcast นะคะ Podcast ที่จะช่วยให้น้องๆสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองในการเข้าสังคม แล้วก็มีความคิดที่ positive และ be the best version of yourself หรือว่าเป็นแบบตัวเองในแบบที่ดีที่สุดนั่นเอง วันนี้พบกับพี่โนราใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้ว พี่ได้รับจดหมายจากน้องปาล์มน้องปาล์มบอกว่ามีความกังวลทางด้านการพูด และเป็นคนที่พูดเร็วบ้างบางครั้ง เวลานำเสนอหรือพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก จะกลัวว่าพูดเร็วเกินไป อีกอย่างโดยปกติเป็นคนที่มีความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำ แต่เมื่อโดนตำหนิจะทำให้ขาดความมั่นใจในเรื่องนี้ โอเค ขอบคุณสำหรับจดหมายนะคะ น้องปาล์ม วันนี้พี่มากับสามทางออกด้วยกัน ทางออกแรกเลยก็คือ เวลาเราขาดความมั่นใจอ่ะ เราก็คือเราก็ต้องกลับไปรีวิวตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอ่ะยังสามารถพัฒนาตรงจุดไหนให้ดีขึ้นได้บ้าง โดยการเอาคำที่เขาตำหนิเนี่ยที่ทำให้เราขาดความมั่นใจมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ รักตัวเองเยอะๆ ไม่ ไม่เอาคำตำหนิของคนอื่นมาทำให้ตัวเองขาดความมั่นใจนะคะ สอง เวลาเรากังวลทางด้านการพูดหรือว่าบางครั้งพูดเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ทำการบ้านในเรื่องต่างๆที่พี่จะแชร์เหล่านี้ก็คือหนึ่ง เราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายก่อนว่าเราอ่ะจะต้องไปพูดกับใครหรือว่าจะพูดหัวข้ออะไรนะคะ ถ้าสมมุติเรารู้กลุ่มเป้าหมายแล้วเรารู้เรื่องราวที่จะแชร์แล้ว ให้ปรับ mindset แนวที่ว่าเราจะบอกสิ่งดีๆให้กับเขาหรือว่าส่งต่อความรู้ให้กับผู้ฟังอย่างไร ให้ผู้ฟังได้ประโยชน์มากที่สุด อันนี้จะช่วยได้เยอะเลยอ่ะกลับมาในหัวข้อที่สาม พี่มองว่าการที่เราเนี่ยเอ่อมีความกังวลทางด้านการพูด เราต้องฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็เอ่อเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยพูดคล่องแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นการฝึกแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เราจะทำเพื่อเสริมความมั่นใจได้นะคะ และก็อีกอย่างเลยก็คือว่าเอิ่มอย่างสุดท้ายก็คือว่าถ้าสมมุติเรากังวลว่าเราพูดเร็ว ลองให้เพื่อนจับเวลาที่เราพูดซิว่าเวลาเราไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าเราพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แสดงความคิดหรือว่าพูดออกมาให้หมดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราพูดเร็ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเตรียมตัว พี่เชื่อว่าเราจะพูดช้าลง แล้วก็เราอาจจะมีสคริปต์แบบที่พี่ทำก็คือว่าใช้เฉพาะหัวข้อหลักๆที่จะพูด แล้วก็อธิบายสิ่งต่างๆที่จะพูดใน topic นั้น ให้คำนึงถึงผู้ฟังว่าผู้ฟังเนี่ยต้องการอะไรจากเรา เราจะแชร์อะไรให้เขาได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าถ้าเราฝึกแล้วก็เราท่องแล้วก็เราให้เพื่อนจับเวลาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ หาเพื่อนที่ช่วยเรา พัฒนาตัวเองในแบบที่ดีที่สุดนะ ไม่เอาเพื่อนที่แบบว่าคอยติเตียนหรือว่าตำหนิเรานะคะ เอาเพื่อนที่ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กและช่วยช่วยกันทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นแบบในในเป็นตัวเองในแบบเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะคะ Have a good night ค่ะ เจอกัน อี พี หน้า แล้วก็อย่าลืมนะ ใครฟังมาถึง อี พี นี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการแชร์คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไป Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ